ฮาแลนด์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ผมดาวยิงสูงสุดของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้สื่อข่าวของอังกฤษผมเรียกกันง่ายๆว่า FWA นะครับรวมถึงนักเตะยอดเยี่ยมของเดือนเมษายนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะครับ เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ผมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการย้ายมาอยู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลแรกนะครับซัดไปมากถึง 51 ประตูจาก ผลงานในการลงเล่น 47 นัดทุกรายการนะครับพร้อมช่วยให้เรือใบสีฟ้าเนี่ยมีลุ้นถึงทริปเปิลแชมป์ด้วยนะครับ FA ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเป็นบอลลีกนะครับ นอกจากนี้ยังทำลายสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะต่อหนึ่งฤดูกาลไปที่ 35 ประตูนะครับ จากฟอร์มดังกล่าวทำให้กองหน้าวัย 22 ปีครับได้รับ เสียงโหวตอย่างท่วมท้นนะครับมากถึง 82% ครับ แล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยคว้ารางวัลนี้ไปครอบครองได้เป็นในที่สุดผมเป็นคะแนนโหวตที่สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะผมตั้งแต่มีการจัดขึ้นมาเนี่ย 82% นะผมต้องบอกว่า สมเหตุสมผลจริงๆนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังคว้ารางวัลนักเตะชายยอดเยี่ยม นะผมของ ขออภัยผมนอกจากนี้เจ้าตัวยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนของพรีเมียร์ลีกด้วยจากการลงเล่นไปทั้งหมด 4 เกมยิงไปถึง 6 ประตูแล้วก็ทำอีก 2 แอสซิสต์นะครับ ส่วนกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนผมก็เอามาฝากคนหนึ่งแล้วกันเป็นอูไนเอเมรี่ครับจาก ผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่านะครับ เก็บชัยชนะจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับทำให้ตอนนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยผมเป็นหนึ่งในทีมที่กระแสการเล่นดีมากๆนะครับค่อนข้างร้อนแรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมต่อๆไปผมอูไนเอเมรี่จะพาแอสตันวิลล่าไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบที่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ผมก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าด้วยนะครับใครมีความคิดเห็น